ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็อยู่ในเกม Ocean Shooter นะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับตัวนี้เป็นเกมยิง ปลานะทุกคนถอนเข้า True Money Wallet นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะทุกคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ถ้าใครอยากเอาไปเล่นลองดูนะตัวนี้นะครับเราจะเอาเหรียญนะทุกคนเราจะเอาเหรียญไปยิงปลานะครับแล้วเราจะได้คูปองมานะตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนดูจากหน้าจอก็จะเห็นนะครับผมมีอยู่ หกจุดหก นะครับเราก็จะเอาไปแลกพวก เงินเข้ากระเป๋า True Money Wallet ได้นะพวกนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นอยู่กับ วี พี ด้วยแหละในการแลกนะทุกคนถ้าใครไม่ใช่ วี พี นะครับก็จะเสียเปรียบคนที่เป็น วี พี นิดนึงนะทุกคนก็คือการแลกนั่นแหละทุกคนการแลกแต่คนที่มี วี พี นะครับก็คือจะเสียไปก็คือการ ที่เราจะต้องเติมเงินเล่นนะทุกคนนี่แบบนี้นะทุกคนเติมเงินเป็น วี พี ถึงจะสามารถทำการแลกพวก วี พี หนึ่ง จนถึง วี ไอ พี วี พี สิบ ได้นะครับตรงนี้เห็นไหม วี พี สิบ แค่ห้าสิบอืม ห้าสิบคูปองเองทุกคนแลกสองร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนมันเยอะมากเลยนะมันเยอะมากเลยนะกว่าเราจะเติมถึง วี พี สิบ เนี่ย <laughs> ก็กว่าจะคืนทุนนะทุกคนผมแนะนำถ้าใครจะเล่นอ่ะเล่นฟรีดีกว่านะทุกคนเล่นฟรีดีกว่าตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กว่าคะแนนนะทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมายิงปลาลองดูนะครับตรงที่สนามโบนัสนะส่วนสนามคลาสสิกกับสวนสนุกก็คือการหา คะแนนเท่านั้นนะทุกคนเพื่อจะเอาไปยิงปลาเท่านั้นนะครับมันจะไม่มีการหาคูปองใดๆทั้งสิ้นนะครับยกเว้นสนามโบนัสเท่านั้นนะทุกคนตอนนี้โอเคตอนนี้ สำหรับคนที่ยังไม่เล่นไม่เป็นนะทุกคนหรือคลิกมาดูแอปนี้อยู่หรือเกมนี้อยู่นะครับก็อัตราการยิงหรือการที่เราจะได้รับอั่งเปามานะครับก็คือการอัพปืนนี่แหละทุกคนเห็นไหมถ้าเราอัพปืนจนถึงเลเวล สองพัน เห็นไหมตัวนี้นะครับระดับ สองพัน นะครับระดับอั่งเปาเห็นไหมของเราตรงหน้าจอตรงกลางด้านบนนะครับก็จะลดลงเห็นไหมถ้าเราผมอัพไปเรื่อยๆทุกคนเห็นไหมนี่ ผมก็จะได้รับเป็นคูปองอ่ะทุกคนเป็นคูปองเดี๋ยวมาดูนะครับถ้าผมยิงอยู่ที่ระดับไหนดีเดี๋ยวทุกคน อืม นี่ถ้าผมยิงระดับ หนึ่งหมื่น นะทุกคนผมยิงแค่สองครั้งนะทุกคนยิงแค่สองครั้งนะครับผมก็จะได้รับนะทุกคนได้รับคูปองทันทีเลยนะแต่ผมไม่โลภอ่ะทุกคนผมไม่โลภนะเดี๋ยวผมจะยิงครั้งละ เก้าร้อยแล้วกันนะทุกคนเก้าร้อยแล้วกันนะทุกคนนี่ยิงแบบนี้นะทุกคนนี่ยิงแบบนี้ไปเลยนะครับ ค่อยๆยิงนะทุกคนค่อยๆยิงไปนะครับนี่โอ้โห แจ็คพอตแตกแล้วอ่ะทุกคนนี่เราทำการคลิกรับไปได้เลยเห็นไหมเราก็จะได้รับ ศูนย์จุดสอง คูปองนะครับเพื่อใช้ในการแลกถ้าใครจะแลกก็กดที่แลกตรงนี้นะครับเห็นไหมพวกนี้นะครับเราก็จะเอาไปแลกได้นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ หกจุดแปด แล้วนะครับเพิ่มมาเยอะเลยนะตัวนี้นะครับ นี่ยิงไปเลยทุกคน โอ้โห ยิงกว่าจะโดนนะทุกคน <laughs> ยิงกว่าจะโดนนะ เดี๋ยวเราเอาสนามใหม่ดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเอาสนามใหม่นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นคล้ายๆว่าโบนัสนะแต่ผมไม่ชอบนะผมชอบธรรมดาแบบยิงธรรมดามากกว่าที่มีสัตว์เยอะๆอ่ะแบบนี้นะทุกคนมันยิงง่ายดีอ่ะทุกคนมันยิงง่ายนะตัวนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าจะเล่นแบบไหนนะครับถ้าใครยังเล่นอยู่นะครับหรือใครอยากอยากลองเล่นลองดูก็สามารถลองเล่นได้นะทุกคนอยากลองก็สามารถลองได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันนะ นี่ทำการกดคลิกแบบนี้ไปได้เลยนะครับ โอ้โหยิงไปยาวๆเลยทุกคน ทีนี้กดรับคูปองอีกครั้งทุกคนได้ง่ายนะได้ง่ายนะครับ มายิงไปเรื่อยๆทุกคนยิงไปเรื่อยๆนะ ยิงครั้งละพันลองดูทุกคน ยิงครั้งละพันลองดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่าเนี่ย มันจะคุ้มหรือเปล่าอ่ะพูดง่ายๆเลยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราต้องยิงให้โดนนะทุกคน เฮ้ยเรายิงอัตโนมัติหรือเปล่าเนี่ยทุกคน เฮ้ยเงินเราหมดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกดออกกดออกเดี๋ยวกดรับใหม่ก่อนนะ นี่เห็นไหมเราก็ได้รับเป็น ศูนย์จุดสาม คูปองนะครับ ยิงไปเรื่อยๆทุกคนยิงไปเรื่อยๆนะเฮ้ย กบทองมาแล้วทุกคนกบทองมาแล้วนะ นี่ค่อยๆยิงไปทุกคนค่อยๆยิงไปนะไม่ต้องรีบ โอ้โหใครแช่แข็งเนี่ย โอ้โหเงินเราจะหมดแล้วอ่ะเงินเราจะหมดแล้วนะ โอ้โหทำไปได้ทุกคน นี่กดรับไปอีกครั้งนะครับมาดูเราได้ ศูนย์จุดสอง นะครับ ศูนย์จุดสอง ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าจะยิงได้เท่าไหร่นะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เงินของผมก็หมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมก็จะแลกลองดูแล้วกันนะทุกคนว่าตอนนี้ผมมีอยู่ เจ็ดจุดหก คูปองนะทุกคนผมจะแลกได้เท่าไหร่นะตอนนี้ผมอยู่ที่ วี พี สี่ นะครับ วี พี สี่ นะแลกได้เท่าไหร่อ่ะทุกคน อือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะเฮ้ย วี พี สาม อ่ะทุกคนใช้แค่ สองพัน คูปองอ่ะแลกได้ หนึ่งหมื่น บาทอ่ะเออโหโคตรเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วี พี สี่ วี พี สี่ อยู่ในนี้ นี่นะครับ วี พี สี่ นะครับเราใช้ สี่ คูปองนะครับแลกยี่สิบ บาทนะครับมาดูกดคลิกแลกไปได้เลยนะตัวนี้นะครับก็จะให้เราทำการกรอก wallet ไอ ดี นะครับ wallet ไอ ดี ก็คือเบอร์ wallet ของเรานั่นแหละทุกคนตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนทำการใส่คลิกไปได้เลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากคนที่ใส่สำเร็จนะครับก็เช็คดูนะครับว่าเบอร์ของเพื่อนทำการใส่ถูกหรือเปล่าก็ทำการกดคลิกเข้าไปกดยืนยันนะครับตอนนี้ผมก็ทำการแลกแล้วนะคูปองของผมก็จะลดลงเหลืออยู่ สามจุดหก นะครับ สามจุดหก นะตัวนี้นะครับมาคลิกที่ดูจดหมายของเราผมก็ทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วนะยี่สิบบาทนะทุกคนยี่สิบบาทนะนี่นะครับเงินของผมก็เข้าแล้วนะทุกคนนี่เข้าแล้วนะทุกคนยี่สิบบาททุกคนเฮ้ย ใช้ได้อยู่นะทุกคนใช้ได้อยู่นะครับ สำหรับคนที่อยากลองทำดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เล่นอยู่ก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับว่า ยังยิงได้หรือเปล่านะครับโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ